นาคนรงฤทธิ์ 11 นาคนรงฤทธิ์ 12 นาค 12 อนุรักษ์
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเดี๋ยวบอกท่านพระเลขา
ธรรมะธเมพันเต มายากตัง ลาเตทานเตเบี่ยงข้างครับ ทีมงานกำลังจะขวางหน้านะ
เอาแล้วลากของนาคเลยโยน โยนลงมาให้หมดเลย นี่เอาเสือก่อนไหมจริงเอา ยิงโยนหลังใส่คอเสือ ถ้ากลับได้เลย เอาโยนมาไม่ทางนี้ไปเอาโยนมาให้หมดเสร็จแล้วลูกหลานได้นั่ง เข้าที่นะครับเดี๋ยวจะ ให้นาคเข้าสู่โรงพยาบาลนาคจะได้ไป พระเถระองค์พระประธานข้างในด้านโน้นโยมคุณพ่อทารกที่อยู่ด้านในที่ได้มาทำพิธีประกอบพิธี นะครับเดี๋ยวจะได้กราบพระขอขมาสงฆ์ ใครนาคไปขอขมาสงฆ์เลยถวายบัวขอขมาสงฆ์ให้เสร็จเรียบร้อย มีตั้งเจ้าวิญญาณ แล้วญาติ มาให้อยู่แต่พ่อแม่ที่คอยมอบผ้าไตรให้นาคนะครับในโบสถ์ เพราะมันจะลงโบสถ์นะ